สวัสดีครับ non foodon กินขนมครับ เอ้ย กินข้าวครับ ขนมจีน ที่นครปฐมครับ ครับก๋วยเตี๋ยว นี่โหชิ้นเบ้อเร่อเลยครับ พอดีเขามีการแสดงบนเวทีอ่ะเขาร้องเพลงอ่ะ กลัวติดลิขสิทธิ์ ก็ต้องอัพคลิปแค่นี้ครับ เดี๋ยวเขาเปิดเพลงผมก็ต้องรีบปิดแล้ว ขนมจีนอร่อยครับ นครปฐมครับ องค์พระปฐมเจดีย์ อร่อย เดี๋ยว เขาเปิดเพลงก็ต้องปิดคลิปแล้ว ก๋วยเตี๋ยวสุดยอดเลย
เพลงต่อไปนี้เจ้าไหนขายส้มตำเรากำลังช่วยเรียกแขกให้นะครับ
โอเคแค่นี้ครับ